วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าครัวเลยนะ แต่ YouTube มันไม่ปล่อยค่ะ เปิดมาปุ๊บคากิพะโล้ขึ้นฟีดเหมือนมีคนเสก บางทีอัลกอริทึมมันรู้เรามากกว่าตัวเราเองอีกนะ เห็นคากิปุ๊บน้ำลายมาปั๊บจบเลยค่ะ เข้าครัววนไป วันนี้เลยขอจัดสักหม้อแบบไม่เกรงใจคอเลสเตอรอลแล้วนะ ใครมันจะไปต้านได้อะคากิเด้งๆ น้ำพะโล้หอมๆ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย เมื่อวานตอนแจกไพ่ก็ฟินเดียวกันเลยค่ะ แจกไพ่แล้วลูกค้าได้ high hand รางวัล 500 เหรียญ คิดในใจจะได้ทิปไหมนะ เพราะก่อนที่เขาจะได้เงินเราก็ได้เวลาเปลี่ยนไปโต๊ะใหม่แล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้ถามว่าเราไปโต๊ะไหนต่อ ก็เลยตัดใจไปแล้ว แต่พอเขาได้เงินเสร็จเขาก็เดินมองหาเราแล้วก็มาให้ทิปเราที่โต๊ะ 50 เหรียญและบอก "You made my day." เราก็เลยแสดงความยินดีกับเขาและขอบคุณเขากลับดีใจมากเลยจ้า กลับมาที่คากิของเราบ้าง คากิก็คือนุ่มจนพูดอะไรไม่ออก อร่อยจนอยากขอบคุณคนที่แชร์สูตรใน YouTube วันนั้น อร่อยขนาดนี้บอกเลยว่า เต้นวนไปจ้า